ภาพยนตร์ไทยฟอร์มยักษ์อย่างอโยธยามหาละลวยนะคะ ที่นอกจากจะมีฉากรักโรแมนติกหวานๆแล้ว ก็ยังมีฉากบู๊แอคชั่นของเหล่าหนุ่มๆอโยธยาด้วย งานนี้นักแสดงทุกคนทุ่มเทเล่นจริงเจ็บจริงเลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ในภาพยนตร์โรแมนติกแอคชั่นอโยธยามหาละลวยค่ะ ก็คือฉากแอคชั่นแล้วก็มนต์คาถาในเรื่องนี้ ซึ่งสองนักแสดงอย่างเจมส์จิรายุ แล้วก็ภีมธนบดี ถือเป็นตัวละครที่ต้องเชี่ยวชาญด้านนี้นะคะ โดยเฉพาะหนุ่มเจมส์ค่ะ ที่ต้องลุยฉากบู๊แบบเล่นจริงเจ็บจริง พร้อมยังต้องฝึกฝนโชว์ลีลามวยไทยด้วยค่ะในขณะที่นักแสดงน้องใหม่อย่างภีมธนบดี ก็ต้องฟิตร่างกายเพื่อให้สมบทบาทพ่อขวัญตัวจริงด้านมนต์คาถานะคะ ซึ่งก็เป็นชายผู้ที่หลงรักอสร้อย แล้วก็เป็นคู่แข่งของเรียวสึที่หนุ่มเจมส์รับบทบาทด้วยค่ะ
ตอนแรกที่ได้บทมารู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความน่าสนใจนอกจากเป็นพีเรียดแล้วยังมีคาถาอาคมอีกด้วย ตอนที่ผมเข้ามาตอนแรกเนี่ยคือร่างกายค่อนข้างที่จะผอม หลังจากพี่ใหม่ติดต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราไปฟิตหุ่นร่างกายนะ เราจะต้องเป็นคนที่ดู มีสง่าราศีตัวใหญ่ทั้งภายนอกและภายในครับผมเราก็เลยได้ทำการไปเข้าคอร์สฟิตเนสอย่างเร่งด่วนเลยครับ
คิวบูก็ยากครับคิวบูก็ยากช้างก็ยากครับด้วยความที่มีช้างแล้วไม่พอต้องมีสลิงด้วยครับมีมวยไทยครับแล้วก็มีท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของมวยไทย เยอะประมาณหนึ่งเลยแล้วผมรู้สึกว่ามวยไทยคือมันเป็นศิลปะการป้องกันตัวของคนไทยที่มีเสน่ห์มากก็ต้องแบบใช้เวลาฝึกกันนานมากๆนะครับกว่าจะได้ท่าที่แบบสวยงามและงดงาม
ติดตามชมทั้งฉากรักแล้วก็ฉากบู๊แอคชั่นมันๆของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ วันที่ สอง ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ